เสียงดนตรีอันหนักหน่วงระหว่างการแสดงทุกครั้งของ Slayer ไม่เพียงเกิดจากฝีมือของสมาชิกทั้ง 4 แต่กำแพงตู้แอมป์มาแชลที่เรียงรายสองข้างเวที คือแหล่งกำเนิดเสียงอันกึกก้อง ซึ่งนักดนตรีทั่วโลกให้ความไว้วางใจสำหรับการแสดงที่ต้องการคุณภาพของเสียงที่หนักหน่วงเป็นพิเศษ ซึ่งผู้ที่ให้กำเนิดเครื่องขยายเสียงอันเป็นตำนาน จนได้ฉายาจากวงการว่าเป็นบิดาแห่งความอึกทึกอย่างจิมมาแชลเสียชีวิตลงแล้วในวัย 88 ปี หลังต่อสู้กับโรคหลอดเลือดสมองและมะเร็งตลอดปีที่ผ่านมา ในยุค 60 ที่จิมมาแชลเริ่มกิจการขายเครื่องขยายเสียงในอังกฤษ แอมที่นิยมใช้คือผลงานของค่ายเฟนเดอร์ แต่เสียงซึ่งหวานใสเหมาะสำหรับดนตรีแจ๊สและคันทรีกลายเป็นข้อจำกัดของนักดนตรีหนุ่มชาวอังกฤษในเวลานั้น ที่ต้องการเสียงที่เกรี้ยวกราดยิ่งกว่า มาแชลจึงนำแอมของเฟนเดอร์มาดัดแปลง ด้วยการเปลี่ยนหลอดสุญญากาศและวงจรขยายเสียง จนได้มาซึ่งเสียงดุดันเป็นเอกลักษณ์ทำให้แอมมาแชลเป็นที่นิยมของมือกีตาร์ยุคนั้น โดยเฉพาะรุ่น Blues Breaker ที่สร้างให้กับเอริก แคลปตัน ซึ่งวงการยอมรับว่าให้สำเนียงที่กลายเป็นมาตรฐานของมือกีตาร์สายบลูร็อกในยุคต่อมา
Marshall created the classic two-cabinet stack,
นวัตกรรมของมาแช ลรวมถึงการ ประดิษฐ์ตู้แอมเมื่อวง
which has become possibly the most iconic form of rock amplification,
The Who ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความอึก ทึกในการแสดง
worthy of both praise.
ต้องการแอมที่ให้พลังเสียงที่มากขึ้น มาแชลจึงสร้างตู้แอมที่เกิดจากการนำแอมหลายตัวมาซ้อนกัน พลังในการขับเสียงของตู้แอมมาแชลเปิดโอกาสให้วงดนตรีสามารถสร้างเสียงที่ยิ่งใหญ่ แม้แสดงที่สถานที่ขนาดเล็ก จนตู้แอมมาแชลกลายเป็นที่นิยมใช้ในเวทีการแสดงของนักดนตรีร็อกและเมทัลในปัจจุบัน การเสียชีวิตของจิมมาแชลเกิดขึ้นในช่วงที่มาแชลกำลังฉลองการก่อตั้งบริษัทครบรอบ 50 ปี โดยเตรียมจัดงานแสดงยิ่งใหญ่ในสนามกีฬาเวมบลีย์เดือนกันยายนนี้ การจากไปอย่างกระทันหันทำให้หน้าเว็บเพจของนักดนตรีชื่อดังทั่วโลกเต็มไปด้วยคำไว้อาลัยการจากไปของนักประดิษฐ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เปลี่ยนโฉมหน้าวงการเพลงโลก จากนวัตกรรมที่ช่วยหนุนเสริมเส้นทางอาชีพของศิลปินมาแล้วนับไม่ถ้วน